นิทานเรื่อง ออเรียและป่าคริสตัล กาลครั้งหนึ่ง มีเด็กหญิงชื่อออเรีย เธออาศัยอยู่ใกล้ป่าลึกที่ชาวบ้านเรียกว่าป่าคริสตัล เพราะต้นไม้ทุกต้นมีใบใสเหมือนคริสตัลเมื่อโดนแสงแดด ออเรียเป็นเด็กช่างสังเกต เธอชอบเดินเล่นและเก็บของแปลกๆจากป่า วันหนึ่ง ขณะที่เดินสำรวจริมลำธารใกล้หมู่บ้าน เธอได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา ช่วยฉันด้วย ออเรียมองไปรอบๆ เห็นหินเรืองแสงขนาดเล็กกำลังสั่นไหว เธอคือใคร ออเรียถาม ฉันชื่อลูมิน่า หินเวทมนต์แห่งป่า ฉันติดอยู่และต้องการใครสักคนช่วยปลดคำสาป ออเรียใจเต้นแรง เธอตัดสินใจช่วยลูมิน่า แม้ว่าจะไม่รู้ว่าการช่วยครั้งนี้จะพาเธอไปสู่เรื่องราวอะไร ตอนที่ 1 การผจญภัยเริ่มต้น ลูมิน่าแนะนำออเรียให้รู้จักทางลับในป่าคริสตัล เธอจะพบกับเพื่อนใหม่และบททดสอบใจใจหลายอย่าง ลูมิน่ากระซิบ ระหว่างทาง ออเรียพบกระรอกเรืองแสงชื่อฟิฟฟี่ ฟิฟฟี่กระโดดมาหาเธอ สวัสดี เธอกำลังไปที่ไหน ฉันจะไปด้วยนะ ออเรียยิ้ม ได้สิ ฉันต้องไปช่วยลูมิน่าแก้คำสาป กระรอกและหินเวทมนต์พาเธอผ่านทุ่งดอกไม้เรืองแสงและลำธารใสสีฟ้าอมม่วง ทุกย่างก้าวออเรียรู้สึกว่าป่าคริสตัลเต็มไปด้วยชีวิตและความมหัศจรรย์ ตอนที่2บททดสอบใจใจ กลางทางเธอพบสะพานใสที่ยื่นข้ามแม่น้ำเวทมนต์ ฉันกลัวสูงนะ ออเรียกระซิบ ฟิฟฟี่กระดกหัว ความกลัวเป็นเรื่องปกติ แต่ลองก้าวไปทีละก้าว ออเรียก้าวช้าๆ แต่มั่นคง ฉันทำได้ เธอพูดเบาๆ และมองน้ำใสที่สะท้อนแสงรุ้ง ทันใดนั้น ลูมิน่าก็เรืองแสงขึ้น เธอผ่านบททดสอบแรกแล้ว บทเรียนของออเรียคือ ความกล้าคือการก้าวไปแม้กลัว และความอดทนจะพาเราไปสู่สิ่งมหัศจรรย์ ตอนที่ 3 แก้คำสาปแห่งป่าคริสตัล ปลายทางคือถ้ำคริสตัลซึ่งเต็มไปด้วยแสงสว่างระยิบระยับ มีคำปริศนาเขียนอยู่บนผนัง เพื่อปลดคำสาปต้องให้ใจที่กล้าและเมตตาได้ตอบคำถามนี้ อะไรที่ยิ่งให้ยิ่งได้ ออเรียคิด ความเมตตา การช่วยเหลือผู้อื่น เธอตอบอย่างมั่นใจ ทันใดนั้น แสงคริสตัลระเบิดออก ลูมิน่าปลดคำสาปสำเร็จ ขอบคุณออเรีย โลกนี้จะสว่างขึ้นเพราะใจเธอ ออเรียยิ้มเธอรู้สึกอบอุ่น และเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ ตอนส่งท้าย เมื่อออเรียกลับหมู่บ้าน เธอได้เรียนรู้ว่าความกล้าและความอดทนช่วยให้ผ่านอุปสรรค การมีเมตตาต่อผู้อื่น คือเวทมนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด โลกอาจเต็มไปด้วยปริศนา แต่หัวใจดีๆ จะนำทางเราเสมอ จากนั้นป่าคริสตัลก็ยังคงเรืองแสง ทุกครั้งที่มีใครเดินผ่าน ใบไม้ส่องสว่างเหมือนส่องประกายความหวังให้ทุกคน